น่าจะยิ่งกับป่าช้า
โอ้โหอย่าง อย่างล้างโคตรล้างอ่ะ
ริมเลริมเล
ป่าป่าป่าริมเล
ไอเนี่ยคนเต็มเลย
ร้องไห้ เติแตกกูร้องไห้
ของแม่น
เออตีกันเลย
อย่าตีกันอย่าตีกันอย่าตีกัน
จะกระทำเหี้ย
หนุ่มอย่าตีกันหนุ่มอย่าตีกัน
ครับอย่ากัดนะอย่ากัดนะครับรู้ว่าเป็นหมาอย่ากัดกันนะครับ
มึงลงมา
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เอาดาบมึงลงมาดาบโง่ๆพวกมึงอะเอาลงมา
เย็ดเอาว่ะเอาแม่งหน่อยดิเอาแม่งหน่อยดิ
เอาแม่งดิมันเปรี้ยวหน่อยเอาแม่งดิมันเปรี้ยวอ่ะ
โอ้โห โอ้โหแล้วหนีหนีอย่างหมาเลยนะ
เอาแม่งดิมันเปรี้ยวเหี้ย
มันเลยแก๊งมึงนะเปรี้ยวไอ้สัตว์เปรี้ยวแก๊งมึงอะฮะเปรี้ยวฮะ เรียกแก๊งกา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 กมึงอะ
ไม่ดูหรอกพี่
ไอ้ควายมาหน้าบ้านมาหน้าบ้านมา
นี่ว่าจะแน่อ่ะ
มันมันอยู่กับสาวเปล่าเมื่อกี้เล่นหนึ่งจุดศูนย์มันดูไม่ได้
ทำไมมึงแอคสาวอ่ะมึงแอคสาวอ่ะฮะ
ปาก
ขึ้นขึ้น
อย่าปิดป้าไปเลยปิดป้าไปเลย
ลื่นลื่น
โง่โง่ขยะ
ไอ้เหี้ยจางทำเท่แม่งอายแทนเลยไอ้เหี้ย
ซีโร่ป่ะซีโร่ป่ะใช่ซีโร่ป่ะ
ซีโร่ซีโร่
ไปไปเอา
ขึ้นอย่างหงลงอย่างหมาไอ้ควายเอ้ย
ขึ้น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 
มึง
กูนึกว่าจะเก่งไอ้เหี้ย